สวัสดีครับ คลิปนี้ช่อง MUTELU จะพามามู พามาคุยกับพระ พระเครื่องของ พี่พยัพชินนะครับวัดนะครับ จากคนแขวนพระองค์ละหลักล้าน เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับเขานะครับ ว่ามุมมองที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยังไงนะครับ สวัสดีครับพี่พยัพครับ
สวัสดีครับ
สบายสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นเยอะ
พี่พี่พยัพหลังจากเปลี่ยนตรงเปลี่ยนไตแล้วพี่ต้องดูแลยังไงตัวตัวเปลี่ยนตับ
เปลี่ยนตับ ก็ก็ดูแลสม่ำเสมอ
อ่า
เขาก็พยายามไม่ให้ดื่มเหล้าดื่มไวน์
อ่า
เราก็ไปดื่มเบียร์แทน
<laughs> จริงกินกินเบียร์บ้าง
นะฮะ ก็กินทั้งไวน์กินทั้งเบียร์กินทั้งอะไรเล็กๆน้อยๆแต่พอเวลามันเริ่มปวดตับก็หยุด <laughs> แต่ตอนนี้เนี่ยหมอห้ามเด็ดขาดแล้ว
หมอห้ามเด็ดขาด
อ่า แอลกอฮอล์ไม่ได้เลย
พี่พยัพเปลี่ยนไตแล้วเขาคำนวณว่าพี่อยู่ได้อีกกี่ปี
ตอนเปลี่ยนเปลี่ยนตับ
อ่าตอนเปลี่ยนตับอ่ะ
ก็ส่วนมากประมาณสักห้าปี
อันนี้ได้มากำไรมายังครับ
ยี่สิบปี
ได้กำไรมายี่สิบปีแล้ว
ไม่ก็เปลี่ยนปีสี่แปด
อ่าครับ
ตอนนี้ปีหกหก หกเจ็ด
หกเจ็ด
อ่าเกือบยี่สิบปีแล้ว
เกือบยี่สิบปี
ครับ
นี่กำไรนะครับกำส่วนที่เหลือที่เป็นกำไรทำอะไรบ้างครับ
ก็ อยากจะใช้ชีวิตที่เหลือเนี่ย ตอบแทน คืน ชาติศาสนาสังคม
ครับ
ญาติพี่น้อง
ครับ
ตอบแทนคืน
ทำได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำเท่าที่ทำได้
ทำไปเรื่อยๆครับ
เหมือนใช้นี่ฮะ
อ่า
มีมีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้น้อยแต่ขยันใช้
สร้างวัดไว้หลายที่เลยนะครับ ที่เราไปที่อินเดียก็สร้าง ที่เชียงใหม่ชลบุรี อ่าวังน้ำเขียว
วัดเป็นวัตถุ
ครับ
นะฮะ
ครับ
ที่เราทำ แต่ว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ใช่เป็นวัตถุ แต่เราทำออกไปแล้วเนี่ยทุกอย่าง เราก็สบายใจ
ครับ
นะฮะจนวันนี้เริ่มไม่ละอายแก่ใจแล้ว
อ่ะ
ว่าเราไปทำอะไรที่ไม่ดีไว้อะไรไว้เริ่มไม่ละอายแก่ใจแล้ว
มันมันมันความดีมันเพิ่มเท่ากันแล้ว
มัน ก็จะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
ตอนนี้ตายไปก็ไม่เสียดาย
ครับ
จะตายวันนี้ก็ได้
ครับ
นะฮะถ้าไม่ตายก็ทำประโยชน์ต่อไป
ครับ
นะ ไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้กังวลกับสิ่งที่เป็นอยู่
คุมเรื่องอาหารยังไงครับพี่พยาคนสำหรับคนเปลี่ยนไต
คืออย่างนี้ฮะ เอ่อ ไม่กินเพราะเป็นเบาหวานด้วย เบาหวาน
เป็นเบาหวานด้วย
เบาหวาน
ครับ
เป็นหัวใจขาดเลือด เป็นไตไตเริ่มเริ่ม
สาร
เริ่มวีคเสื่อมเริ่มเสื่อม
เสื่อม ครับ
แล้วก็เป็นตับเปลี่ยนตับ
ครับ กินได้ทุกอย่างนะ
กิน กินทุกอย่างแต่ว่าตอนนี้หยุดกินแล้วเยอะแล้ว
หยุดหยุดกินเยอะพอสมควร
ไม่ฮะอย่างนี้ฮะไม่กินแป้ง ไม่กินหวาน
อย่าชวนมากินข้าวนะครับแต่ถ้าชวนไปกินกับข้าวได้
ก็กินกับข้าว
อ่า
ไม่ไม่ไม่กินแป้งไม่กินหวานอะไรที่เป็นหวานไม่ว่าหวานอะไรก็ตามเรียกว่าหวาน
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ ไม่กิน
ครับ
ไม่กินอะไรที่เป็นแป้ง
ครับ
ไม่กิน
แล้วออกกำลังกำลังกาย
ยังไม่ได้ออก กำลังจะออก เพราะ มันเจอสภาพ ช่วงที่ผ่านมาหลายเดือนนี่มันปวดหลัง
ครับ
นะฮะ
ดีขึ้นยังครับ
ดีขึ้นละเก้าสิบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ปีนี้พี่อายุเท่าไหร่
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
ครับ
ในในตระกูลพี่ใครอายุยืนที่สุด
ยังมีใครตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ในในยังยังไม่ใครใครยังไม่มีใครตาย
ก็ตอนมีมีคนตายแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ พี่ชายผมก็บวกไปแปดปี
อ่า
หกสิบเจ็ดก็ ผมหกสิบเจ็ดใช่ไหมเขาก็จะเจ็ดสิบห้าแล้ว
ครับ เจ็ดสิบห้า
ครับ
ตอนพ่อพี่ตายอายุเท่าไหร่เป็นครอบครัวครอบ
หกสิบ หกสิบกว่าแม่ตายห้าสิบกว่า
อ๋อเป็นคนอายุไม่ค่อยยืน
อายุมันก็อยู่เท่าไหร่
เขาทำงานหนักหรือยังไม่มีอะไรการรักษา
ไม่รู้คงไม่ได้ดูแลตัวเองรักษาตัวเองไม่ถูกทาง
ครับ นี่นะครับเรื่องสุขภาพพี่พยับนะครับ เดี๋ยวนี้แฟนขอดูพระในคอเลย
ไม่ได้ใส่ใส่แต่
อ่าอันนี้อะไร
อะไร
อ่าอันนี้นี่อะไรอันนี้อะไรครับ
สร้อย
เป็นเป็นสร้อยอะไรนี่นะครับพี่พยับดูทางนู้นหน่อยอันนี้คือสร้อยอะไร
คำเหล็กไหลไฟดำ
ประประคำเหล็กไหลไพดำ ใช้แล้วดีทางไหน
เชื่อเชื่อว่า เชื่อว่าป้องกันโควิดได้
ป้องกันไวรัสนะครับเพราะมันเป็นประจุไฟฟ้า
ใช่เป็นประจุไฟฟ้าไอ้คือสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าโรคหาโรคอะไรต่ออะไรทั้งหลายเนี่ย
ครับ
นะที่เขาใส่ที่ที่ ไอ้ป้องกันโรคหาโรคอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ไอตัวนี้แหละ
ไอ้หานี่ก็คือไวรัสเนี่ย
ครับ
ทีนี้คือคือเราสังเกตอยู่นิดหนึ่งนะว่า ไอ้ ไวรัสเนี่ยเป็นประจุ
ครับ
เป็นประจุประจุหนึ่ง
ครับ
เป็นเป็นประจุลบ
ครับ
ทีนี้ไอ้พวกไอ้นี่มันก็เป็น คลื่น แม่เหล็ก
ขึ้นแม่เหล็ก
อ่า
ส่งออกไป
เพราะฉะนั้นเวลามันวิ่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันดันออก
นี่นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่หลายคนแล้วมีไปแนะนำหลายคนแฝนไหม
มันดัน แนะนำ
แฝน
ก็ก็คนที่แขวนก็ไม่เห็นเป็น
อ่า
ไม่มีใครเป็นสักที
ครับของพี่ฉีดยากี่เข็ม
ฉีดไปสองเข็ม
พอแล้วครับพอแล้วนะ พอแล้วนะครับ
เข้าโรงพยาบาลเลยเพราะฉีดยา
อ่า
ไวรัส
ครับ
เลือดมันเลือดมันเป็นลิ่ม
ครับ พี่พยับ ในฐานะคนที่แขวนพระหลักแพงๆ แล้วก็ซื้อแพงๆด้วย เคยซื้อองค์ละยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ล้าน
สามสิบห้าล้าน
ฮะ เคยซื้อองค์ละสามสิบห้าล้าน อันนั้นพระคุ้มครองคนหรือคนคุ้มครองพระครับ
เวลาใส่ก็เสียวๆหน่อย
ฮะ
ที่ความความจริงแล้วเนี่ยนะ
สิ
มันเป็นความสมมุติ
ครับ
นะฮะ คือ คือพระเนี่ยมันสมมุติ คือพระสร้างมาเองหมด นะฮะ มวลสารเอ่ยคนปลุกเสกก็ปลุกเสกเองหมด แต่อันเนี้ยไปตกอยู่ในมือ เซียนไปมือคนดังไปมือเศรษฐีมันก็กลายเป็นเรื่องมีราคา
คนดัง คือถ้าถ้าพระตกในมือผมนี่โอ้โหไม่ได้เลย
นะ มันมันจริงๆแล้วมันก็เหมือนที่ดินนะ
ครับ
นะการขึ้นแพงของที่ดินก็อยู่กับความนิยม
ครับ
นะแต่ความจริงมันก็ที่ดินแปลงเดียวที่ที่ดินทรงเดียวกันอยู่อาศัยได้อะไรได้
ครับ
มันก็แบบเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
เราไปสมมติเอา
ครับ
นะฮะ เราสมมติเอาว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี
ตอนนี้ได้ข่าวว่าแขวนไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงหมื่น
แล้วผมไม่ได้คิดเรื่องราคาเลยตอนนี้
อ่า
ตอนนี้ไม่ได้คิดเรื่องราคาก็
พุทธคุณล้วนๆพุทธคุณล้วนๆ
และอะไรนะ ก็พุทธคุณล้วนๆนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยใส่เสื้อแบรนด์เนม
อ่า
ตอนนี้ใส่เสื้อที่ ใส่สบาย
no name
ไม่ไม่ไม่ no name หรือ no ไม่ no name ไม่รู้แต่เอาที่ใส่สบาย
แบรนด์เนมที่ใส่ที่ตัวเท่าไหร่
อะไรนะ
แบรนด์เนมที่ใส่ที่แพงๆเลยอะ
ก็เสื้อเสื้อถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตก็ตัวละสองหมื่นกว่า
ถ้าต่ำกว่าสองหมื่นขายใส่ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่ไม่ได้เมื่อก่อนมันมันมันเป็นความเท่ไง
<laughs> ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเรากินอาหารกินเอาความอร่อย
ครับ
เอาความชอบ วันนี้เราเปลี่ยนใหม่เรากินเอาประโยชน์
สุขภาพ
เอาสุขภาพ
เป็นหลัก
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยเราใส่เสื้อเอาความเท่เป็นหลัก
ครับ
ต่อต่อไปนี้เราใส่เสื้อเอาความสบายเป็นหลัก
ครับ
เมื่อก่อนเราใส่พระเอาความแพงเป็นหลัก
ครับ
แต่ตอนนี้เราเอาพุทธคุณเป็นหลัก
อันนี้นะครับ พูดถึงพระเนี่ยครับ โอสือ โอสือ อำเภอ หนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ร้านวันนี้เขามอบให้
ก็ขอบว่า
เดี๋ยวพี่ เน่เน่นะครับ อันนี้นะครับ
คุณ
เขาตั้งใจเลยนะครับ อ่ะ พูดพูดถึงโอสือหน่อย
โอสือครับ แม้นว่าเราไม่ได้รู้จักกัน
แต่เขารู้จักพี่พยับเป็นอย่างดีเลยนะ
นะฮะไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากัน
ครับ พี่พยับมูลดังนู้นหน่อย
นะฮะ
อ่า
ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากัน
ครับ
แต่ก็ได้รับความเมตตาได้รับความปรารถนาดีจากคุณโอสือส่งพระสมเด็จ วัดระฆังของแท้ มาให้ผม ผมขอบคุณมากแล้วก็ซาบซึ้งมากถ้าวันใดไปเที่ยวเพชรบูรณ์จะแวะไปหาจะไปขอชมบารมีหน่อยนะครับนานๆที
<laughs> นี่นะครับพี่พี่พยับอย่างนี้ครับ จับพลังได้ผมยังผมยังขนลุกกับสิ่งนี้เลย
อืม
นี่
นะเริ่มเริ่มเริ่ม
นี่อย่างคน เนี่ยนี่ผมเริ่มเริ่มติดเชื้อจับพลังเนี่ยพี่พยับเวลามันขนลุกนี่พี่บังคับหรือมันมันมันปลื้มปิติ
ไม่มันมันมันอย่างนี้ฮะเราก็แผ่พลังไป สัมผัสเขา
ครับ
ใช่ไหมเขาก็จะส่งพลังมา
ครับ
พอพลังนี้มันออกมามันก็วิ่งเข้าไปตาม ตาม ไอ้อันเนี้ยนะฮะ
ครับ
แล้วมันก็วิ่งเข้าไปตามร่างกายเนี่ยแล้วก็พอมันวิ่งพลังวิ่งบนร่างกายก็จะมีขนลุกบ้างอะไรบ้าง
ครับ พี่มีคนมีคน
สมัยก่อนเนี่ยปลุกเอา
ปลุกเอา
ปลุก จับจับใจคือคนถ้ามันขึ้น
อ่าก็สั่นเหมือนคนอื่นที่เห็นในคลิปอ่ะ
อ่าสั่นสั่นสั่น
พี่ไปเล่าให้คนอื่นฟังคนอื่นมันเชื่อเหมือนพี่ไหม
อะไรนะ
เวลาเฮ้ยเราจับพลังได้นะเดี๋ยวเราขอดูพระหน่อยแท้ไม่แท้ไม่รู้มีพุทธคุณเปล่า
คือ คุณสมมุติว่าเราเปรียบเทียบกับคนแกะสลัก
ครับครับ
นะฮะคุณเชื่อไหมว่ามันแกะจนกระทั่งสวยอย่างนั้น
ครับ
เราดูธรรมดาเดินถนนเดินดินเนี่ยเราจะไปเชื่อมันยังไง
ครับ
ใช่ไหม แต่ว่าความรู้ความสามารถเนี่ยมันต้องเข้าใจได้
ครับ
มันต้องรู้ได้ มันไม่มีใครเห็นหรอกว่าปราชญ์เดินไปในถนนเนี่ยคนนั้นจะเป็นปราชญ์คนนั้นจะเป็นนักร้องเก่ง
ครับ
คนนี้จะเป็นคนมีความสามารถเรื่อง คอมพิวเตอร์ มันก็ธรรมดาคน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรามองอะไรเนี่ย นะ ถ้ามองกับผู้รู้กับผู้รู้คุยกันมันก็จะเข้าใจ
ครับ ครับ
อย่างยกตัวอย่างผมเนี่ย เวลาคุยเรื่องพระคุยกับโกอ้วนเนี่ยมันจะบอกเรื่องนั้นเรื่องนี้นะฮะคุยกับอาจารย์บำเพ็ญเนี่ยนะฮะ
ได้ อ่า
นะ
ครับ
ก็จะต้องบอกเออพระองค์นี้ใครสร้างสมัยไหนอะไรต่ออะไรทั้งหลายคือคือ
ครับ
เขาเขามีประสบการณ์
ครับ
เขามีความรู้แล้วเขาก็มีบางครั้งเขาก็มีหลักฐาน
ครับ
มีตัววัดตัวบ่งชี้
ครับ
นะฮะคือคือ มัน มันต้องขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นเซียนในด้านไหน คุณเชื่อไหม อย่างเช่นน้ำเปล่าเนี่ย นะฮะดื่มไปทุกวันทุกวันเนี่ยเราจะรู้เลยนะอันนี้น้ำสิงอันนี้น้ำออร่าอันนี้น้ำช้าง สัมผัสได้นะ
ถ้าเราสังเกตนิดนึง
สังเกตนิดหนึ่ง
ตอนดื่มตอนดื่มสังเกตนิดเดียว
อ่าตอนที่ดื่มแล้วก็รู้จักคอมแพร์รู้จักศึกษานิดหน่อยนะก็จะรู้ว่าอันนี้มันมีข้อแตกต่าง อะไรก็ตาม ถ้าเราศึกษาเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่าง
ครับ
อย่างสมเด็จวัดระฆังเนี่ย พวกเรา พวกแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยศึกษาเอาจริงเอาจังนะ
ครับ
เอาจริงเอาจังจนกระทั่ง มัน ชัดเจน แล้วก็ถ่องแท้
พี่พยับเคยคิดไหมครับว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะช่วยทำให้การศึกษามันง่ายขึ้น
แน่นอนดิ
ครับ
แน่นอนดิ ลองคิดดูนะ พระเนี่ย สมมุติว่าถ้าเรา เหมือนกับอาหารเนี่ยถ้าเราชิมสักสองสามครั้งเนี่ย
ครับ
กับเราชิมเป็นพันครั้ง มันจะ
พันครั้งเราจะรู้รู้เลยว่าเขาใช้ส่วนผสมอะไร
ใช่มันก็จะละเอียดอ่อนขึ้นมามากนะฮะทีนี้เราดูพระสมสมเด็จเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นองค์เนี่ยเป็นแสนแสนองค์เนี่ยเห็นมาหมดเลยทีนี้ดูด้วยตาเปล่าปุ๊บมันก็จะแท้อันตรงนี้แท้ตรงนี้ไม่แท้อะไรต่ออะไรทั้งหลายคือดูออกหมดนะ
คือถ้าถ้าสองครับ ครับ ครับ ครับ
นะฮะ
โดยโดยส่วนตัวแล้วพี่เชื่อเทคโนโลยีขนาดไหน
อะไรนะ
เทคโนโลยีสามารถตรวจสอบพระ
เอามันจะไปหลอกไง กล้องขยายสิบเท่ากล้องขยายพันเท่าคุณคิดว่าอะไรละเอียดอันไหนมันจะดีกว่ากัน
ฟังนะครับ อันนี้นะ
อันไหนมันจะชัดกว่ากัน
<laughs> ครับ
นะอันไหนมันจะชัดกว่ากัน detail ที่ขยายมาจาก สิบเท่า
ครับ
ทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงสร้างกล้องเป็นแสนเท่าล้านเท่าทุกวันทุกวันทุกวันเพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยในดวงจันทร์เนี่ยมันมีอะไรมันมี
ครับ
detail อะไรต่ออะไรทั้งหลายก็เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆเมื่อก่อนก็เห็นแต่เป็นแสงสีเหลือง
ครับ มีกระต่ายอยู่บนดวงจันทร์
เออ
ครับ
ต่อไปก็เห็นชัดขึ้นเห็นชัดขึ้นต่อไปก็เห็นแม้กระทั่งภูเขาไฟในดวงจันทร์อะไรต่ออะไรทั้งหลายก็ชัดขึ้นชัดขึ้น นะฮะ
พี่อ่าพี่พยับพอพี่ขึ้นกล้องกำลังขยายสูงความสุขในการส่องพระมากขึ้นไหม
ก็ เขามีธรรมชาติ
ครับ
เหมือนลายมือ เหมือนลายมือเนี่ยลายมือเนี่ยมันจะของใครของใครนะถึงมันจะเขียนแบบเวลาไหนก็ตามเนี่ยมันจะมีธรรมชาติของมัน
ครับ ครับ ครับ
ธรรมชาติของพระเนี่ยมันมี ความสึกกร่อนการตัด มวลสารนะฮะ การทรงตัวรูปแบบมันมีของมันชัดเจนของมันอยู่อย่างนั้น
มันมีคำอธิบายในองค์พระอยู่แล้ว
ในในองค์พระแล้วมันมีความซึ้ง
ครับ
นะฮะมีความเก่ามีความ มองเห็น ความเก่า สนิมของความเก่าสนิมพระ ที่เรียกว่าคาวไซอะไรต่ออะไรทั้งหลายมันมีครับ
อ่ะพี่พยับต้องดูคลิปของอาจารย์บำเพ็ญ ของอาจารย์บำเพ็ญเด่นตรงไหน
อะไรนะฮะ
คลิปคลิปสอนดูพระสมเด็จของอาจารย์บำเพ็ญเนี่ยที่ดูที่ที่ไปเนี่ยเขาเจ๋งตรงไหน ในฐานะพวกกัน
เขาเขาเจ๋งตรงที่มวลสาร
ครับ
ตรงที่เขา การรวมตัวของคาวไซต์
ครับ
นะฮะแล้วก็เสร็จแล้วการตัดแล้วก็พิมพ์ทรงก็หลายหลายเรื่อง
ครับ
มันไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเดียว
ไม่ใช่เรื่องเดียว
ไม่ใช่เรื่องเดียวไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าอันนี้เรื่องเดียว
ครับ ครับ
แต่แต่เราดูเนี่ย นะฮะแต่ที่ดูได้ไวๆที่สุดนะ
ครับ
ก็คือคาวไซต์
ครับ
เหมือนเหมือนคนแก่ เราดูเด็ก ห้าขวบกับคนอายุแปดสิบเนี่ย มัน นะฮะ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบมันเราดูว่ามันความแก่มันมีเห็นให้เห็นชัดอะนะ
อันนั้นเราใช้ตาเนื้อแต่ถ้าพระนี่ใช้กล้องกล้อง
ไม่ก็ตาเนื้อนี่ก็เห็นชัดก็เห็นแล้วแล้วก็เพื่อ
ก็เห็นนะ
เน้นย้ำมาดูตาดูดู มันคือพูดตรงๆนะ ดูปุ๊บมันก็ดูรู้แท้แล้วแท้ไม่แท้แล้วนะฮะ
ครับ พี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พี่พอพอรู้แล้วใช่ไหม
รู้
มีมีเพื่อนสสหรือมีเพื่อนนักการเมืองมาให้ดูไหมเอ้ยขอดูหน่อย ดูให้หน่อย
คือ คือ เดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
อันนี้แท้แบบแบบ
แบบสายวิทยาศาสตร์
แท้แบบนี้นะ
ครับ
เข้าใจไหมแต่บางคนมันแท้ทางเซียนนี่อีกแบบหนึ่ง
คนละแท้กัน
คือคนละแท้กัน เพราะว่าเพราะว่าไม่
แท้แท้คนละแท้กัน
ไม่คืออย่างนี้ฮะ คือคือพระสมเด็จเนี่ยเขาสร้างมาเยอะมาก
ครับ
นะฮะ ก็มีพิมพ์บางพิมพ์
ครับ
อย่างสมมติว่ามีพิมพ์ลุงพุทธ
ครับ
ลุงพุทธก็เล่นเฉพาะเนื้อนี้เท่านั้น
ครับ
ถึงจะว่าแท้
เขาเล่นเฉพาะเนื้อ
แต่ ฮะ
ครับ
เล่นเฉพาะเนื้อแล้วก็พิมพ์ทรงลุงพุทธเนี่ยอาจจะมีหลายแม่พิมพ์
ครับ
เขาก็เล่นพิมพ์แม่พิมพ์หนึ่ง
ครับ
แล้วก็เนื้อนี้เท่านั้น
ไม่ผิดอะไรต่างคนต่างเล่นเนื้อไหนไม่มีความผิดไม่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 ครับ
ไม่ไม่ไม่มีความผิดไม่มีความผิดนะฮะ
ครับ
ตัวแท้ไม่แท้เนี่ยไม่มีความผิด
ครับ
นะฮะแต่ตัวราคาที่สมมุตินั่นนะมันเป็นข้อแตกต่าง
ทุกวันนี้ถ้าให้ไปซื้อสมเด็จองค์เป็นล้าน ซื้อไหมครับ
ก็ ซื้อ
อ่า
ยังซื้ออยู่
อ้าว
อะไรนะ
องค์เป็นล้านยังซื้ออยู่เหรอ
ยังซื้อ
แต่ซื้อจากคนที่ใกล้ชิดนะครับ
ไม่ไม่ก็ซื้ออยู่
ครับ
อันเนี้ยคือคือเราต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งนะ ว่าอ่ะอันเนี้ย ตระกูลเนี้ยชอบ อันเนี้ย ทีมเนี้ยชอบ
อ่า
คือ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 เราต้องเรา เราเราเราต้องมีของเล่นที่
อ๋อ มาตรงกับใจเขาอ่า
อ่าอ่าบางคนเนี่ยชอบเล่นนาฬิกา
ครับ
นะฮะเราก็จะต้องรู้เรื่องนาฬิกาเวลาไปคุยกับเขาเราก็เป็นเพื่อนเขา
อ่า
อ่าคนนี้เล่นสมเด็จ
ครับ
แบบนี้เราก็ไปคุยกับเขาเอ้ยสมเด็จแบบนี้ก็มีนะ
ต้องใช่นะอ่า <laughs> ต้องเอออหอหมกกับเขา
อ่าได้เอา
ครับ
นะฮะ เขาชอบอย่างนั้น
ครับ
นะฮะคนนี้ชอบเอ่อเสื้อแบรนด์เนมแล้วก็คุยเรื่องแบรนด์เนมกับเขาได้
ครับ
เราก็มี อ่ะคุยเรื่องเสื้อแบรนด์เนมอ่ะผมก็มีคุยเรื่องนาฬิกาผมก็มีคุยเรื่องพระเอ่อที่
ครับ
สายคุณคุณบอกว่าแท้ผมก็ผมก็มี
อ่า
มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
เข้าได้ทุกสาย
อ้าวเราอยากมีเพื่อนเยอะฮะ
ครับ
ก็อย่างนั้น ก็อ้วนมาแล้ว
ครับเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่า ทำไมเศรษฐีถึงกล้าซื้อพระยกหีบ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมตัดไปคลิปหนึ่ง
เดี๋ยวขอขอ